สาม
สวัสดีครับมื้อนี้ครับสิพามาเก็บปูครับมื้อนี้ บรรยากาศอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาครับบ้านๆเฮาครับมื้อนี้ ว่างจากเหตุการณ์เหตุงานครับเดี๋ยวผมพาไปเก็บปูครับไป ครับคู่สองอันครับมากับน้องแบมครับ ไปลุย มาด้วยครับ ตัวแรกครับตัวแรกแต่ว่าหลายตัวแล้วครับ ตรงนี้มันห่างๆเนี่ยครับปูนี่
ใส่
ครับ ช่วงฝนตกไหมครับสิหลาย ต้องเก็บได้หลายตัว <laughs> วางไข่เรียบร้อยแล้วครับ อีกตัวหนึ่งเสร็จแล้วครับ เรียนแล้วไปใส่แล้ว ฮะไปแล้ว หายแล้ว นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่เสียงกบห้องผมไหม อาจสิบ่ค่อยหลายปานใดครับ ต้องฝนตกไหม ต้องช่วงมันว่างไป หลายครับห่างเอา นี่ครับ ตรงหน้าที่ลูกปูนะ แต่ว่าห้างนี้ยังมีอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่พวกยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังบางพื้นที่เพิ่นใส่พวกยา ฆ่าหญ้าครับปูมันสิบ่มีครับปูสิหายไป ตัวนี้ เยอะไปละไปละเนี่ย แดงๆประมาณนี้ครับปูฮะ ง่ายสุดแล้วครับตรงนี้ อืมนี่ ครับ จับครับอ่า
ใส่
นี่ครับ นี่ตัวครับให้น้องแบมจับครับจับเลยจับเลย ปูนาครับไว้ดอง ตรงนี้มันวางไข่เรียบร้อยมันออกบ่ค่อยหลายครับนี่ ครับนี่นะครับ จับเลย หนึ่งแต้ม สอง ครับเดี๋ยวเบิ้งอีกครับมีอีกวะ ทางดีครับทางดีอีกตัวนึงครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวนึง นี่ ไป เสียงกบฮ้อง
อื้อหือ
นี่ครับ ปูน้ำนมครับตัวนี้ ปูมันเป็นน้ำนมเขาบ่เอาครับปล่อยมัน มันหลอกขาดแหละครับ มาแล้ว ลูกมันน่าจะออกหมดแล้วครับนี่วางไข่ละ ลูกออกหมดละ เดี๋ยวเบิ่งอีกครับนี่บ่ น้ำจากหลายเนี่ยครับก็เห็นตัวปู ตัวครับ บ่ตัวบ่ใหญ่ครับ ปูพวกมันนี่ ผมมีฮอตลูกมันหอมครับเดี๋ยวผมจำเบิ่งลูกปูที่ว่าวางไข่ไปตอนนั้นครับนี่ ตามใส่บักขามหน่อยเนี่ยนอนนี่นี่ครับ ใส่ใส่เบ็ดเงือปูครับสมัยตะกี้ ตอนนี้ปูจาก ปลาจากอึดเนี่ยแหละ หอยก็มีครับแต่ว่ามันปูบ่ใหญ่ เขาบ่เอา ทางนี้ครับ ตัวครับอีกตัว สองตัวครับสองตัว ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ครับตัวหนึ่ง เห็นไหมครับเห็นบ่ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง น้ำอาจสิเลิกเนี่ยไม่เห็นมัน นะครับ จุ๊บ อืม อย่าหนีบเด้อ สองแต้มสองแต้ม ไปครับลุยกันต่อครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ได้พอได้ดองนี่ครับผม ครับช่วงว่างบ่มีหยังเฮ็ดครับ เรื่องพากันนะเก็บปูเล่นครับ จังไดมากกะกดไลค์ให้ด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับไปเข้าไปดองกับปูครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย